ปุ๋ยน้ำ ทำง่าย ได้ประโยชน์สูง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำปุ๋ยจากน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าว คือน้ำล้างข้าว ก่อนที่จะนำไปหุงข้าวนั่นเอง กรอกใส่ขวด ขนาด 1.5 ลิตร ไม่ต้องกรอกเต็มขวด เหลือพื้นที่ว่างไว้เล็กน้อย วันนี้แม่อ้อยจะทำปุ๋ยน้ำไว้ใช้2ขวด สิ่งที่ใช้ก็จะมี น้ำตาลทรายแดง หัวเชื้อ EM หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไป และเปลือกไข่ กรอกน้ำตาลทรายแดงลงไป ขวดละประมาณ1ช้อนพูนๆใส่หัวเชื้อ EM ขวดละ1ช้อน เปลือกไข่นำไปตำให้ละเอียดก่อน ใส่ตามลงไป ขวดละ2ช้อน แคลเซียมจากเปลือกไข่ ช่วยให้พืชผลิดอกออกผลไว ใบสวย ปิดฝา เขย่าเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนำไปเก็บในที่ร่ม อย่าลืมคลายฝาทุกวัน เพื่อระบายก๊าซที่อยู่ในขวด เขย่าเขย่าและคลายฝาทุกวัน ตอนนี้อายุ3วัน สีเริ่มเข้มขึ้น พอคลายฝาจะได้ยินเสียงก๊าซอย่างชัดเจนผ่านไป10วัน ปุ๋ยจากน้ำซาวข้าวของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนำไปราดรดพืชผักได้เลย ใช้2ช้อนต่อน้ำ 4-5 ลิตร เมื่อนำมาใช้เป็นประจำ จะช่วยปรับปรุงสภาพดิน เปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชผักแข็งแรง แถมยังช่วยให้พืชผักติดดอกออกผลไว ใบเขียวสวยใช้แล้วนำไปเก็บในที่ร่ม ปิดฝาพอหลวมๆ ไม่ต้องแน่น เก็บไว้ใช้ได้อีกนาน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ